ใครนอนหลังกูก็เสร็จกู
ใครอยู่ห้องที่นี่มึงเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ผมไม่รู้อ่ะผมเข้าห้องผมล็อกห้องก่อนเลย
ต้องใช้กูต้องนอนโถง
ไอ้สบายไม่มีมีแต่เพลง
โอเคจัดไป
โอ้ยลูกสาว
โอ้
ยังอย่าพึ่ง
ยัง
พี่ครับถ้าเมียบอกว่าผัวตายเพราะอะไรจะบอกว่าลูกเต่านะครับ
ผมจะบอกว่าไฟฟ้าช็อต
And what I was afraid, I was
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่มอนสเตอร์เชิญยิ้มนะ
มันเตอร์เย็นยิ้ม
พี่ครับ ทำไมต้องช้ารู้ไหมต้องหาปุ่มก่อน
มา
เอาเพลงขึ้นแล้วเอาเพลงขึ้นแล้ว
ไปที่ลา
เอ๊ะทำให้น้องอ้อมเขาอยาก นี่โอ้โหเดี๋ยวกูถอดเสื้อก่อนวาย ถอดเสื้อก่อน
เดี๋ยวรู้มาด้วยกัน
โอ้โหนี่มัน กูเก็บเสื้อก่อน
จอโชว์คุณดีกว่า
โอ้แสงมันมา
โอ้ โห อ่ะชัดไป อ่ะ โอ้โห แม่งเล้าใจเล้าใจเล้าใจจะกระถีบ เล้าใจ
รอให้เสียวรอให้เสียว
จะกระถีบ
เสียวเสียวอย่างเดียวอ่ะ
กำลังเป็นตุ๊ด
โอ้โห
กำลังรู้เต่า
อยากเลยอยาก อยาก กระถีบ เฮ้ยโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตมาทางนี้ โอ๊ตอยู่ข้างหลังนี่ดูแล้วไม่ได้ดีไม่ดีไม่ดีไม่ดี
แต่เริ่มเสียวเลยพี่เริ่มเสียว พีวีทีใส่เสื้อพีวีทีนะ
ดีด้วย
โอ้
ไม่เป็นไรโอ้ยมันเป็นเสื้อรุ่นเก่ามาพูดขับ
ทำงานบางเกมาก่อนด้วย
แล้ว
ยัง
ตัวตนที่แท้จริงครับ ได้ตัวตนแล้ว
อยากมันจะเล่นเนี่ย
เขาแอบ